โอ้โห มาออกเดทเอาซะแบบขาลากเลย เพียนดีเอ้ย ออกเดทยังไงเนี่ยฮะ โอ้ ดีเนี่ย ไหน ยัง นู่นดู ยังอีกเพื่อนๆ เมลี่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมอันนี้ มันดอกเดทไงวะเพื่อนๆ
Just think, imagine when I got on it all. I know, you know. I'm off it now.
เออช่างมันเถอะเหนื่อยแล้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วล่ะ ดีเนี่ยหลอกล่อมาถึงจ้ะเขาก็จะไปหาหอยกันนะเพื่อนๆนะมีหอยด้วย
Yeah, go for a walk now.
มีหอยมี ทุกอย่าง ไม่ได้เป็นแหล่งไอ้นี่ popular เท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่มีชายหาดเหมือนบ้านเราไง นะ Be careful นะแอนดี้นะ มัน slipping
Yeah, just go on that, go on that way.
yeah
I'm alright.
บอกไรเสียงแอนดี้บอก หินก็จะประมาณเนี้ย นี่จ้ะ มันจะลื่นต้องระวัง ส่วนใหญ่ปลาที่มาค้างตรงนี้หรือหอยหรืออย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยทันหรอกเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหม นกมันมากินหมดไอศครีมหวาน <laughs> Go have a look in there.
How do we get down there?
I don't know. Go have a look. มีรถไอติมอยู่ตรงนู้นด้วยจ้ะ เขาหาหอยกันเห็นไหมเพื่อนๆนะ หาหอยกัน แต่ว่าลื่นต้องระวังจ้ะ ต้องระวังเดินต้องระวัง มันไม่สวยเหมือนทะเลบ้านเราหรอกนะเพื่อนๆนะทะเลที่อังกฤษอ่ะ นี่แหละทำไมฝรั่งเขาถึงออกนอกประเทศไปเที่ยวสเปนเที่ยวเมืองไทยเที่ยวแถบไหนที่มีทะเลหาดทรายสวยๆอะจ้ะ ทะเลบ้านเขาส่วนใหญ่จะโขดหินเยอะ Maybe he come this way, darling. I can see when the water come.
Yeah, they'll just drive on there, won't
Yeah.
they? No, the road down, I don't think.
Mm. Look that one. What they call?
Hmm?
It's หอยจุ๊บอ่ะเพื่อนๆ อันนี้มีหอยจุ๊บด้วยนี่เห็นไหมหอยจุ๊บนี่นี่หอย นี่หอยจุ๊บ หอยจุ๊บที่นี่นี่ นี่ หอยจุ๊บนี่ตัวเล็กๆนี่ พี่แอนดี้ก็ ยืนรอเมียเดินก็ได้แอนดี้เอ้ย you walk, you can go have a look first, darling. You you will see me in here. Yeah. อืม ดูสิหอยจุ๊บนี่ มันประมาณเนี้ยเพื่อนๆที่เขาขายกันนะ นี่ เธอปล่อยมันก่อนไม่ได้ถุงมา หอยจุ๊บเยอะนี่ นี่ก็หอยจุ๊บนี่ นี่อันนี้ตายละ ไปเพียนดี จากคนเข้ามาเก็บกันนะหอยที่เนี่ย หอยจุ๊บมันตัวเล็กเกินไป Yeah, okay. We can walk back there that way, yeah. อืม ไป รถไอติมก็มาจอดข้างล่าง Pardon?
Sweet up at top.
Okay.
No, there.
อ๋อ yeah. อันนี้บอกว่าข้างบนนะมีคาเฟ่
In fact, we'll have a walk on here and we'll go up there and get a drink.
โอเค โอ้อะ ทะเลาะกันอีกกับหมา บรรบรรดาหมาเจอกันหมาก็ทักทายกันเพื่อนๆหมาทักทายกันทะเลาะกัน มาด้วยกันทะเลาะกันละ โอ้ยหอยจุ๊บเยอะมากเลย ไม่ได้เอาถุงมาเพื่อนๆหอยจุ๊บเล็กๆอ่ะ อืม เมื่อคนเขาไปหาเต้นอยู่แถวนั้นน่ะ แต่มันลื่นไง ด้านหลัง ก็เป็นชายหาด เล็กๆ คนเขาหาหอยกันเยอะเลยนั่งกันหย่อมๆ หาหอยกัน <laughs> พาลูกพาหลานหาหอยกัน เพียนดียืนดูจอยอยู่นู่น เพียนดี ไปจ้ะ เห็นไหมเขามีรถไอติมด้วย ทะเลาะกันอีกละหมาเห็นกันนะไม่ได้ตายเลย จอยไม่ได้เอาถุงมาเพื่อนๆจะเอาถุงมาจอยจะเก็บหอยอยู่ อืม ไม่มีถุงไงไม่ได้เอาถุงมาเลย นี่ไอศครีมหวานเพื่อนๆ
Lovely. Thanks, Dave. See you later.
อืมเพียนดี แล้วก็จะมีหอยอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ย มันพอเราไปจับมันนะมันก็ดูดเข้าไปในไอ้นี่เลยจ้ะเนี่ย เมื่อกี้มันก็ยังคายตัวอยู่ อันนี้มันดูด ดูดเกาะติดติดเลย เขาก็หาอะไรกันไม่รู้ กิจกรรม คนก็เริ่มเยอะ มันตรงมันวันหยุดไงเพื่อนเสาร์อาทิตย์ จอยมาจอยก็ไม่ได้มานอนพักที่นี่นะเพื่อนนะขับรถไปกลับจ้ะ ไปกลับก็สามชั่วโมงนั่นแหละ หอยเยอะตรงเนี้ย แต่ว่า มันไม่มีที่แคะอันเพื่อน หอยที่ว่าให้ดูเมื่อกี้อะไม่รู้หอยอะไรไม่มีมันไม่มันแค่มัน จะว่าหอยไอ้นี่ก็ไม่ใช่ จะว่าหอยอะไรนะหอยแครงก็ไม่ใช่จ้ะ มันต้องมีของแงะของแคะของแคะ เนี่ยมันต้องมีของแคะจ้ะ เนี่ย มันไม่มีของแคะไง เอ๊ะ พอจับไปปุ๊บมันก็ดูดไอ้นี่ไปเลย ดูด อยู่กับหินเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย หอยอะไรก็ไม่รู้ แกะไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหมเล็บนี่ ฉีกหมด เล็บฉีกหมด แข็ง พี่แอนดี้ไปที่ไหนแล้วนะ อยู่นู่นพี่แอนดี้ เอาหมวกมาด้วยจ้ะใส่หมวกแว่นตาก็มาแต่แว่นตาจะมาใส่ตรงนี้ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าจอยเดินล้มตะครุบพอดีเพื่อนๆนะเพราะว่าใส่แว่นตามองอะไรไม่เห็น มันลื่นนะก็ใส่หมวกเอาร้อน อืม
Because I'll work out how far it is. I think it might be a bit too far for me to Sutton Bank to Lords there and back. It's a bit of a trek, isn't it? It's about forty odd mile, isn't it? I might as well have entered it myself. I'll, I'll sort something out.
ค่ะเพื่อนพอดีพี่แอนดี้คุยกับเพื่อนอยู่จ้ะเรื่องวิ่ง เรื่องวิ่งเรื่องวิ่งเพราะว่าพี่แอนดี้จะ เขาขอให้พี่แอนดี้ไปช่วยคุมการวิ่งแข่งอ่ะจ้ะเพื่อนๆไป เดินไปตรงนี้กัน เดินขึ้นมา แดดวันนี้ยี่สิบเอ็ดองศาจ้ะ มาละพี่แอนดี้ตามมาละ ให้นางคุยกันก่อนเพราะว่าเขาจะเตรียม แผน ระบบ ว่าไปเจอกันตรงไหนอย่างเงี้ย รอตรงไหนจุดนัดพบอะไรเงี้ย ไปอันนี้ก็คาเฟ่ นี่ด้านบนจ้ะ นั่งรอพี่แอนดี้อยู่นู้นพี่แอนดี้กำลังซื้อ cold drink จ้ะนะ
Mm.
อร่อยไหม คาปูชิโน่จ้ะ
Oh, that's nice.
ว่าอะไร
Mm.
นี่
Cream and marshmallows. And then we'll have a walk.
เดี๋ยว พี่แอนดี้ไปซื้อมา อืม ครีมไหม ดูพี่แอนดี้
See what I
สมูทตี้
Mm.
อืม
Just relax here for a bit, can't we? Relax here for a bit, get fish and chips for dinner.
อืม ไปบ้านที่นี่ กินเสร็จแล้วก็เดินขึ้นต่อเลยเนี่ย โอ้โหนก อืม ป่ะป่ะป่ะ ถึงพี่แอนดี้
Okay.
ไปตามพี่แอนดี้ไป นี่ก็เป็นบ้านจ้ะเป็นตามตอกทอกซอกซอยอย่างเงี้ย
That's where it goes in race, you see. Cleveland Way up.
อืม
That's where you go in race, go down there and up that other way.
แอนดี้วิ่งไปทางเนี้ย
Come up here.
โอเค
Came down here.
อืม อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนเป็น shop เงี้ย ถึงจุดแค่ตรงนั้นนะเพื่อนๆเนาะจะจับวิวันโคดเอาไว้
Yeah, it's just comes to the dead end. Lunchtime yet, so.
นี่ก็ เป็นตามตอกซอกซอยจ้ะ อันนี้ก็ fish and chips ข้างในหลืบเนี่ย ในหลืบในซอยเพื่อนๆนี่ เหมือนจะ take away fish and chip ใช่ไหมใช่ Going then ดูสวยเพื่อนๆ bluebell
Come on, we'll go up there.
เดี๋ยว you you ก็เดินไปก่อน I ดูก่อนเนี่ย โอ้นั่นนี่สีชมพูด้วย สวย
I'll see you when
You wait me on top.
I'll wait for you at top.
โอเค ไปพี่แอนดี้รอข้างบน แล้วเดินตามพี่แอนดี้ไป คลิปนี้ออกมาเดินเพื่อนๆ หมวกก็อยู่ด้านหลังนี่ห้อยคออยู่ในเพื่อนๆ <laughs> ห้อยคออยู่หมวก ไม่ต้องกลัวจ้ะ เดิน ให้พี่แอนดี้เดินขึ้นไปก่อน จอยก็ค่อยๆย่องตามหลัง เดี๋ยวก็จะไปกิน fish and chips กัน เดินเหนื่อยก่อน เนี่ยพี่แอนดี้รอ ใส่หมวกกันถึงแดดออก โอเค นางบอกว่านางจะไปไปรออยู่ข้างบน ไปไป จอยหอบเลยเพื่อน ยังยังไม่ถึง จุดที่สูงสุด ไปไป ตามเพจดีไป โอ้โห มาออกเดทเอาซะแบบขาลากเลย เพียนดีเอ้ย ออกเดทยังไงเนี่ยฮะ ถึงยังอันดี้ nearly ด้วย เออโอเคหลอกล่อว่ามีวิวสวยข้างบน หลอกล่อเมีย พี่เกี่ยวไก่ โอ้ หลอกล่อเมียก็มีวิวสวย ป้าคนตามมาละ หลอกล่อจริงๆนะ ดีนะ ไหน ยัง นู่นดู ยังอีกเพื่อนๆยัง ยังไม่ถึงไหนเลย ไป หอบใจ คนด้านหลังก็ไล่ตูดมา ไล่ตูดไล่หลังจอยมานี่นะ ไหนอะ โอ้โหยังอีก อันดี เนี่ยลี่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมอันนี้ มันดอกเด็ดไงวะเพื่อนๆ
You just think, imagine when I got on it all. I know you know. I think now.
เออช่างมันเถอะเหนื่อยแล้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วล่ะ ดีเนี่ยหลอกล่อมาถึงนี่นี่ หอบใจเลย ไปตามเพียนดีไป
I know where we'll end up. Where we started.
นะ Well, look, you remember I I walk that way also, you can see the that side. ไปเพื่อนๆ up there. ร้านขายผัก ร้านขายของ สวยที่ต้นไม้เพื่อนๆสีชมพูงามงาม ดู ขึ้นเนิน คนก็เยอะ นู่นเพื่อนๆด้านหลัง จะไม่ให้หอบได้ไงเนาะคนเต็มเลย คน นู่นนู่นนู่น นู่น อันนี้ด้านในร้านอาหารจ้ะ เฮ้ย พี่อดีไปสั่งอยู่ ข้างนอกก็นั่งดูวิวได้แต่ไปนั่งกินข้างนอกก็ได้แต่ร้อนมากเลย ก็นั่งกินข้างใน ร้อน ข้างนอกก็ไปนั่งได้นะเพื่อนๆแต่ร้อนมาก เป็น เมืองที่เล็กๆนะ มันเดินวนไปวนมาแล้วก็สามารถเดินไปทางวีบีชก็ได้ ไปทางสกาเบล่าก็ได้นะ พี่แอนดี้สั่งอยู่นู่นจ้ะ จะร้อนจะเป็นลม แดดร้อนวันนี้เพื่อนๆ นี่ของจอยโค้กของพี่แอนดี้
Salt and vinegar.
อันนี้ คิวจ้ะ เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จเขาก็จะ เสียงดัง แล้วก็ให้เราไปรับเอาเนาะ ก็จะมีเกลือ แล้วก็ น้ำส้มสายชูของเขานั่นแหละจ้ะ แล้วก็ อันนี้สำหรับกินกับ fish and chips จ้ะ แล้วจอยก็จะมี
That's homemade tartar sauce, that.
อืม homemade ด้วย tartar sauce tartar sauce เห็นบอก อันนี้มายองเนส อันนี้ brown sauce มั้งเนี่ย นะจ๊ะ เห็นไหมคนเขานั่งอยู่ข้างนอกก็ได้จ้ะจอยร้อนออกไปนั่งไม่ได้หรอกเพื่อนร้อนจัด นี่มาละ
Some napkins there, love.
อืม
Da, da, da. Thank you. Put straps on.
อืม ไหนดูสิ
Oh yeah.
โอ้เพื่อนๆ เยอะมาก อันนี้ เออ อัน
Shuffle along, shuffle along.
เออ เพื่อนๆเลย
Shuffle along. Don't have loads of salt.
ดู
<laughs>
พี่แอนดี้ กินของจอย ใส่เกลือจ้ะ มายองเนสขาดไม่ได้
That is tartar sauce.
ก็นั้น
Ooh, look at that.
เพื่อนๆ จอยจะกลับไปจ้ะของพี่แอนดี้ก็อิ่ม หมดเกลี้ยงเลย หมด จอยเนี่ย หมดละเนาะ โอ้เพื่อนๆกินอิ่มเสร็จแล้วกินอิ่มแล้วก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยกับพี่แอนดี้ด้วยจ้า บ๊ายบาย